สวัสดีค่ะนักเรียนม หนึ่ง ทุกคน วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูน้ำผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของคำกริยานะคะ ซึ่งมีดังนี้นะคะ หนึ่ง เป็นคำแสดงอาการที่บอกสภาพของประธาน อย่างเช่น ไก่จิกข้าวที่ตากบนลาน นกอินทรีบินร่อนบนท้องฟ้านะคะ คำที่พิมพ์ตัวสีฟ้าจะเป็นคำ คำกริยานะคะ ทำหน้าที่เป็นเป็นคำกริยาแสดงอาการบอกสภาพของประธานนั่นเองนะคะ ต่อไป สอง คำกริยาทำหน้าที่ขยายนาม มาดูกันนะคะ ตัวอย่างแรก คุณยายทำอาหารถวายพระทุกวัน คำว่า ทำอาหารเป็นกริยาสำคัญ ส่วนคำว่าถวายนะคะทำหน้าที่เป็นคำกริยาขยายนาม ก็คือพระนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สอง พี่ชวนฉันไปทะเล ชวนนะคะเป็นเป็นกริยาสำคัญ ส่วนไปนะคะ เป็นคำกริยาขยายคำว่าทะเลนั่นเองนะคะ สาม คำกริยาทำหน้าที่ขยายกริยานะคะ มาดูตัวอย่าง เธอวิ่งเล่นตอนเช้า คำที่พิมพ์สีฟ้านะคะ เล่นเป็นคำกริยาขยายนะคะ ซึ่งขยายกริยาคำว่าวิ่งนะคะ ส่วนตัวอย่างที่สอง คุณพ่อเดินหารองเท้า คำว่าหานะคะ เป็นคำกริยาขยาย อ่ากริยาหลักก็คือคำว่าเดินนั่นเองค่ะ และข้อที่สี่นะคะ คำกริยาที่ทำหน้าที่เหมือนคำนามนะคะ มาดูตัวอย่างเลย สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อชีวิต เป็นพิษต่อคนใกล้เคียงนะคะ ประโยคนี้คำว่าสูบบุหรี่เป็นคำกริยานะคะ แต่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ เหมือนกับคำนามเลย ตัวอย่างที่สอง พูดดีเป็นศรีแก่ตัวนะคะ คำว่าพูดดีเป็นคำกริยานะคะ แต่ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนะคะ เหมือนกับคำนามเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ของคำกริยานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ